เอ้ย พูดมามีอะไรก็พูดมาเลย ไม่ต้องส่ายหัวแล้วถอนหายใจหรอก มันเหมือนพี่ทำอะไรผิดอ่ะ พูดมาเลย ถูกอย่างเดียวครับงานนี้ไม่มีอะไรเลย อะไรตีเบอร์ ไม่รู้ปูข้างปูอะไรนะปูไปแล้ว ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว